วันนี้นะคะเราจะพามาทำแกงคั่วหอยขมนะคะ ค่ะเราจะใส่หัวกะทิไปก่อนเลย เดี๋ยวพอหัวกะทิเดือดเราก็ใส่พริกแกง ใส่พริกแกงที่เรา เตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยพริกแกงเผ็ดค่ะ ใส่ไปเลย ให้มัน ยีให้มันแตกแตกออกจากกันนะคะ พอกะทิได้แล้วนะคะเราจะใส่หางกะทิลงไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่หางกะทิลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันนะ ค่ะพอหม้อเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำปลาร้า เราจะใส่หนึ่งกระบวยเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดลงไปนิดนึงนะคะ ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะคะใส่ลงไปเลย ปรุงรสนะคะใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะใส่ลงไปเลย น้ำตาลนะคะเราจะใส่ครึ่งกระบวยค่ะ กะทิเราจะใช้กะทิหนึ่งโลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนค่ะ กระชายเราจะใส่ที่หลังนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ จะเป็นใบชะพลูนะคะ อันนี้จะเป็นชะอม อันนี้หอยเดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อกันนะคะ ก็จะตักแยกออกมาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปใส่ เครื่องกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นหอยใบชะพลูแล้วก็ชะอมนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่หม้อกันเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึงก่อน หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะอันนี้คือสูตรทำขายนะคะ